ทำไมมันตีแปลกๆวะใช่ไหม
แล้วแม่งเป็นยศ YT ด้วยนะผมนี่
เนี่ยมันโดนผม combo โอ้โหเดี๋ยวโดน combo
เฮ้ยกูฟังคลิปมันก่อนแป๊บนึง
SnowName -1 ST นะผม
มันเขียน1 ST วะ
โอเคผมโปรนะผม พวกผมได้เล่นกับมันไปแล้วนะผม
EST หรือว่าไม่ได้เขียนชื่อผิด
ตายรัวๆเลยนะครับผม
เอ้ยกู ตายแล้ว กูอีกหวั่นไส้
มัน
ช่วยกูที
ไม่รู้มันยศ YT ได้ไงอ่ะแม่งหน้าด้านมากอ่ะโปรอ่ะเออเนาะ
ไงให้ผมไปช่วยลุง โฟนหน้าด้านเลย
ตีสองทีตายนะผมตอนนั้น
เออกูตีสองทีตาย
นั่น
โฟบ้าเลยกูตีสองทีตาย
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
พี่เม้นอะไรดีพี่โน
โอ้วะ เออเดี๋ยวกูดูคลิปมัน
นั่นไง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 
นั่นไงนั่นไงนี่นี่มีการซูมหากูด้วยใช้มือถืออัดเอาไอ้น้องมึงโดนห
โอ้ ย
ลุยหลังแล้วเฮีย
นี่ไง อ่ะอันนี้ไม่ใช่เหรอ
อีเป็ด
มา
<sighs>
คราวนี้มันไม่เปิด
โอ้ยเจ๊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 
นี่ไม่เปิดด้วย
อุ้ยไหนไหน เอามึงไปฆ่ามันนะ
โอ้ยเจ๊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 
ไอ้ลอส อ๋อ
ไอ้ผม
ลุงกูเห็นลุงกูละตกหลุมอยู่
ใส่ชุดกากไปตีมันก็ฆ่าได้โอ้
โอเค
โอเค
ก็
โอ้ตาย
มันเป็นยศ YT ได้ไงก็ไม่รู้นะครับผม
เออมันจะไว้ทีได้ไงก็ไม่รู้
กดยศ YT มาด้วยนะครับผม
เฮ้ยอย่าปลดยศผมเลย อย่า ปลดผมเลยครับผมจะไม่ทำอีก
โอเค
เอ้ยอย่าตีผมนะ
ทำอีกแล้ว
อย่าตีผมนะ
ก็วันนี้ประจานแล้วนะครับผม
ไอ้ตอนที่โอ้โห
อย่าปลด
นี่
มัน
ผม
ครับผมไอตัวนี้
ภาคบอล ภาคบอลอยู่มันหลอนภาคบอลอยู่
นี่ครับผมนี่เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวค่อยดู
โอ้โห
มึงไม่งงอ่ะกูเอาเบ็ดมาได้ไงเนี่ย
คราวนี้มันไม่เปิดนี่ไง
มันร้อนละ
นี่ไงนี่ไง
ไม่งบอกว่ากูไม่เปิดไม่เปิดไอ้นี่
มันเริ่มร้อน
ไม่เปิดเลยแอดมินไม่ให้สเต็งกูน้อยไงสัส กูไม่ได้ไม่เปิดแอด แอดแอดแอดไม่ให้สเต็งกูน้อยไงกูเลยตีเบามันไม่คงไม่เปิดไร
อุ้ย
คราวนี้มันไม่เปิดนะผม
ร้อน
คราวนี้มันลดมาโคให้มัน
ไม่พี่ยิงมันผมทำไม ผมกำลังคอมโบ
เล็กลงนะผม
อ๋อมามีบอกมาคนนิดลงได้
คราวนี้มันปรับเมาส์มาโคให้มันไอ้นี่ลงนะ
เดี๋ยวผม พับไปดู
ไอ้ยังแม่งบอกกูปรับมาโค้ยนี่ลง
เพราะที่ผมยังไม่ได้อัดคลิปเนี่ย อะไรมากครับผม
พี่แบงค์นี่แหละ
อ๋อตอนไม่อัดคลิปอะไร
ครับผม นี่ผมนี่มันเดือน
เอ้ยเม้นว่า
นี่ผมนี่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 
มึงลอง refresh แล้วอ่านนะอ่านมันกูดิแล้วแม่งดูคลิปเลยไอ้เหี้ย
อย่าปวด
ประจานยศยศเจ็ด
นั่นไงนั่นไงนั่นไงโอ้โหวิ่งโคตรไว
ไอ้มีกับแบบนั่นไงวิ่งโคตรไว
โอ้ นั่นไงนั่นไงนั่นไงโอ้โห
ทำตัวหน้าด้าน
นั่นไง
ฝาก
นี่ไง
ฝากแบนด้วย
นี่ไงครับผม
เลยเนี่ยแล้วกัน
นี่เลย โอ้ชิเช่เช่เช่
โอ้ โอ้มีคนโอชิดด้วย
คลิปนี้ ก็ขอจบการประจานนะครับผม ก็
ไอ้เหี้ยกูหาเด็ก
แอดมินแบนด้วยนะผม
กูอยากลงคลิปประจานเลยไอ้เหี้ย
มียศ YT แต่ทำหน้าด้านมาก
กูสงสารน้องก็โดนด่า
ดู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 
กูสงสารน้องมันโดนด่าไอ้เหี้ย กูตีเบาเกิน
ให้ด่าไปแล้วไม่ใช่เหรอพี่นาย
กูตีเบาเกิน โมสเต็งบิช
เดี๋ยวให้ด่าไปแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้ใช่เลยใช่เลย
โอ้ what
พี่เนียม ส่งไททันออกมานะพี่
อะไร ฮะ
พี่สู้อยู่หรือเปล่า
สู้อะไร
มาสู้มาจัดการตัวนี้พี่
ชิคเก้นนูบอะไร จี
เป็นแบทแมนชิคเก้นนู้นเลย
กูไฟบิช
นี่พักตรงนี้
ของกูของกูของกู ตีสองทีกูตายห่า ที่เป็นคิวบิช จ้า
เดี๋ยวบิ๊กก่อนไปส่งบิ๊กตั้ม
Come on
อีรันบอก
เฮ้ย ร้อน
นี่กูใช้โปรแฮกตีไกล
ตอบดีแรกเลย ไอ้เป็นตอบดี
งงดีเด็กดอก อ๋อเลยกูใช้แฮกตีไกลดิ อะไรกินแก๊ปอะไรนี้ไปไปน้อง ขอตีมั่ง
ร้อนออกกันไปเรื่อยๆเลย
พี่จี้
ไอ้ตีไก่
คนเขาหัวร้อนเอา
ไอ้ที่ในวันเลือกวันฮิตว่าโดเรมอน ขี่ม้าหนีกู ผมให้10
ร้อนอินฟินิตี้มันทำไงวะ
ยังจะสู้ยังจะสู้
100,000พี่100,000 100,000
ก็ฝึกไง
ไม่ชุดกูจะแตกแล้ว กูเป็นก๊อต
ไม่มีการซ่อมชุดเหรอ
โดเรมอนรู้จักวันช็อตป่ะ one shot one kill
ใช้ธนูยิง
โอ้ดาบหนูมันดาบหนู
one hit one hit one hit โดเรมอน ไม่ไอ้เหี้ยขี่ม้าทำไมขี่ม้าทำไม
เดี๋ยว
แปะ
โน
อะไรตามทำไมวะไอ้พวกชิคเก้นนูบนูบ ใช่ไหมเฮียนี่มองหน้า มองหน้าเหลิม กินแก๊ปทำไมเหลิม
โอ้โห
อะไรอะไร ฮะมึงขี่ม้าขี่ม้า ไอ้เหี้ยเมื่อกี้อะไรวะ เออพี่กิ้วเห็นกูขี่ม้า
กิโล
เออโคตรเที่ยว
ไอ้กูฆ่าแล้วขี่ม้า
โอ้
ไอ้เฮ้ยเออวันช็อตเลยดิ กูเปิดแชทแล้วเผื่อมันแบบพิมพ์ด่า something
เอาขี้เอาไว้
เราในมาโค กูว่าแล้วต้องมีคนด่ามึงบอกกูว่าโคตร อะไรอะไร
เอ้ยเอ้ยเอ้ยนะ
สีเลยเหี้ยเข้า เฮ้ยทำติกันเออ ไงล่ะมึง อาซูล่าอยู่ไหนวะมึงด่ากู ขอสปีด5ได้ปะ นี่กูตีไกลตีไกล งงงง งง งงดีสัตว์งงงดีไอ้นี่นี่นี่หนีหนีมึงคิดว่ามึงเนียนเหรอคิดว่าเนียนเหรอหนีกูไม่พ้นหนีกูไม่พ้นหรอกหนีกูไม่พ้นหรอกไอ้เหี้ยกูเห็นทุกอย่าง อุ้ยปวด
ขอรู้ขอเห็น
อุ้ยจ้าอุ้ย เดี๋ยวกูถอดเกาะเสื้อก่อนเออเสื้อปกติ
โอ้
จ้า ออกทำไมออกทำไมไม่ออกโคตรโกง ปะปะเฮ้ย ขี่มาคิดว่ามึงเร็วกว่ากูอะเหี้ยขี่มามึงจะวิ่งเร็วกว่ากูอะฮะ
<laughs>
ไหนเพื่อน
โนเหมือนโปมากกูดูข้างบน
ถ้ากูมี aimbot กูจะโหดมาก
มองในมุมสูงจะสวยกว่า
ถ้ากูมี aimbot กูจะโหดมาก
เราให้คนมาดูหนังดีกว่า
โอ้
เฮ้ยกูรู้แล้วกูแอบอัดคลิปไว้ดีกว่า
ขี่ม้า มึงม้ามึงม้าเอ้ย
เร็ว
เอ้ยขี่ม้าเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอาดิเวลากูขี่เอาหวากู เด็กหลอก ใส่ตามมาใส่ตามมา ไอเด็กหลอกเอาม้ากูมา นั่นแหละเออทำเนียมดิ ฮอนดูด
อัดไว้
มาแล้ว
แล้วก็บอกว่า SnowName โป
โอ้ หมากูไปอีกแล้ว
อาชีพ
ผมอ่อนดุด
โอ้โห
รู้จักมุมสองป่ะน้อง
แค่มือตี
ถ้ากูตีไม่โดนถ้ากูแบบ ตีโดนเดลเฮียสครู โอ้
ที่นี่
some limit something แหม
What the fuck
เกินออก เฮ้ย เอาหมากูจะเอาหมา
เดี๋ยว
อันนี้อะไรนะ
คนนั้นจะเป็นทาง เดวิด
โอ้ยเร็วเกิน
ทาง
เออ งะ
ว่าอะไรเอง
ผมไม่อย่างกอดอ่ะ
มันเหมือนน้อยแต่คนแชทออกมาเหมือนเยอะ
มึงด่ากูมาโคตัวนี้ทำได้ ตีสามทีตายว่าจะฟ้าโดนมันเป็นล้านวิ
ได้
ไม่แบนมันนะคุย บอกเดี๋ยวบอกแบนไม่ได้แบนไม่ได้ บอกว่ารอแอดมารอแอดมา
เป็นไม่ได้เป็นได้
รอแอดรอนี่ดูเกมหมดหนึ่งตีไกลอ่ะ
เออลืมอีก
อะไรอะไรเฮ้ยอะไรอะไรสตันกูเหรอ ประจานเอาประจานเลย ประจานเลยประจานเลยกูอัดคลิปอยู่นี่เดี๋ยวมึงหน้าแตกแล้วมึงลงคลิปไปอ่ะ ถ้ามึงลงคลิปแล้วกูเอาคลิปนี้ไปลงต่อมึงก็หน้าแตกว่ะ อย่าเฮ้ยเฮ้ยจะตายไอ้เหี้ยไอ้สัสโลของกู
เย่
มึงทำให้กูกลับเป็นเหมือนเดิมเลยมึงจะฆ่ากูมึงจะฆ่ากู
โอ้
โอ้โหมึงแค้น เจ็บแค้นเครื่องโกรธ
ไปก่อน
เอ้ยช่วยด้วย
หนีไปก่อน
ให้กูเป็นเหมือนเดิม
เฮ้ยออกมาแล้วค่าหาย
อ่ะไม่ตายละ
มันแค้นกู
ไม่ตายแล้วตียังไงก็ไม่ตาย
ผมต้องดูแบบ
ต้องถอดชุดนี้
อะไร ใครจะดูใครจะดูดูเลยช่องอะไรเนี่ยเอ้ยเอาช่องมาดิ
เตอร์เอ็มเฮด
MIHTER MH
เอ็มมิสเตอร์
T TV
อุ้ย
เตอร์
ถ้ากูหาไม่เจอ ถ้าเป็นประจานกูมึงหน้าแตกแน่ ตามผมเลย อุ้ยอะไร โอ้ my god
อุ้ย โยกว่ากู
เฮ้ยดูด What you doing? What you doing? What you doing? กูไม่มี speed อะ มึงลืมให้ speed กูไอ้น้อง
ครับครับ
อ๋อมึง strength น้อยเกินอยาก One Punch Man อะ เฮ้ย กู no armor challenge นะเว้ย กู no armor challenge you know what it mean
เว
เออ โอ้ย เออเออ เฮ้ยกูมีโดดสูงโคตรเทพ โคตรจะแฮกเกอร์ โคตรจะแฮกเกอร์
เอ็นโพใช้ได้ไหม เอ็นโพใช้ได้ไหม
stun stun เฮ้ยเฮ้ยกูอะไรเนี่ยฮะ ช่วย เฮ้ยอ๋อขอโทษคอมเมนต์นะโพกูไม่ต้องการ ender pearl ใช้ยาก เฮ้ยเดี๋ยวกูแบบตีมันขึ้นบนอากาศแล้วกูก็ไป ender pearl แต่เอ้ยว้าวไม่ กลับไป ต้องการ speed ต้องการ ender pearl กูไม่ต้องการ ender pearl มันบอกจะประจานกู รู้สึกโคตรกลัว ender pearl มึงใช้ยากเกินไปนะ เบ็ด unbreaking 100ต้องการอัดคลิปละ เนอ บอกดิประจานเลยประจานเลยบอกวันนี้บอกวันนี้
ประจานเลยคนโกงอย่างนี้ไม่ควรอยู่เขียนไว้แบบ เราไม่รู้
กดจะไปทีละ มึงจะประจานกูไอ้น้อง
10 ปี
มึงไม่งงเหรอกูมีเบ็ดได้ไงอ่ะฮะ เห็นเรากูมาโค้ดิเอ้ยมันอัดคลิปอยู่ให้กูตีไงก็ดูแบบคุณผู้ชมดูเลื่อนนะสิครับมันลดเร็วมากเลย <laughs> อ้าย
น่าจะพูดประมาณนั้นแหละ
ซอมบี้หรือเปล่าเดี๋ยวออกคลิปนะ
บางคนแบบเฮ้ยมึงอย่าตีกูดิ ช็อตเดมอนูมึงกากเกินนะบางที
อะไร
เฮ้ยขอ speed เนี่ยมันได้ดูเหมือน hack ขอ speed ได้ดูเหมือน hack เร็วเร็ว speed
นี่
เร็ว
เป็น
ให้มันดูเหมือน hack หน่อยอ่ะ
ดูดิอยู่ไป
อืออืออือ
เฮ้ยกูกด shift เลยเงี้ยก็เนียนเนียน hack เนียน งงกูดิสัตว์
ไป
เฮ้ยกูจะสู้ไอ้คนตัดคลิป
นี่นะ
กูหาไม่เจอกูหาไม่เจอ อู้หาไม่เจอกูยังไงอู้เร็วเกินเร็วเกิน
โคตรเร็ว ไปลอง
มึงอัดคลิปมึงอัดคลิปอะไรอัดคลิปอะไรเฮีย กูจะรอ จะปลดยศไวทีใครจะปลดยศไวทีใคร โอ้ยดูแดกแดกยับเลย เฮ้ยเพื่อนกูมาเพื่อนกูมา
จะเร็วขนาดนั้น
ดาวเซอร์อะไรวะพี่
เอ้ยกูมา เฮ้ยขอ strength กว่านี้ได้ปะ
อะไรจะเร็วขนาดนั้น
ขอ strength แรงกว่านี้หน่อย
เด้งแรงกว่านี้
strength 5ก็พอละ
ต่อ พี่เขียนตัวบอกเขียนว่าต่อให้ตัวเป่า
ให้ตัว ปากอย่างเงี้ย มันไม่ออกมาอะไรอะไรโอ้ my god
เป็นความเปลี่ยน
เออ <laughs> งงดิสัตว์ งงดิงงดิ งงงดิงงงงไอ้สเต็งแรงเกินพี่
บางทีสปีดก็เยอะไปนะ
เบื่อไอ้โนเออ ให้ไอ้ ไฮ ไฮดูดคนประจานกูอยู่ไหนวะ
สปา
ตามล่าหาคนประจัน
อาจารย์ผม แล้วอย่าเดี๋ยวกูตายกู
เออ
เสียเวลาการอัพ perk อุ้ยเร็วเกิน อืม
อัปเปอร์
อืม
อุ้ยเอ้ย
อืมอืม อย่าแล้วบอกอย่ายิ่งพูดยิ่งยุรู้จักว่า แต่แล้วบอกอย่า ใครเดินรู้ช่อง มึงไม่สงสัยกูตี
โปรโมท ช่องตัวเองไปด้วยนะคนนี้
ไอ้ก็ตีไม่ได้เร็วเกิน กูยังกูหาดูไม่เจอโอ้โหมันเดอะแฟนแล้วกูไปละ ใครจะดูในช่อง
เอ้ยบินได้ไอซี่ เอาไอซี่ทำไมบินได้พี่บอล สี
ได้เหรอ
ทับไฟล์เปล่า
เมื่อกี้มันบินได้ ไม่ถ้าไฟบินไม่ได้ดิ ดูนะผมให้ถ้าไฟบินนะ
เฮ้ย แม่งมาให้กูตี
พี่ลองบินดูพี่ ได้ไหม
ไม่ได้ เฮ้ยเชี่ยกระโดดกระโดดแล้วแม่งวิ่งอย่างไวอ่ะ
นั่นแหละ ไอซี่แฮก
อัดคลิปแล้ว อัด
ไอซี่
ผมขอร้องไอ้ยังคนสั่นเลยกูอัดคลิปกูอัดคลิปกูเหรออื้อ ใครอุ้ยอุ้ยที่กูวิ่งเกือบตกโลก อ้าว
อุ้ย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 แข็งแข็งแข็ง
เฮ้ยเฮ้ยมึงลองกินแก๊ปไปวิ่งเลยเหี้ยเนียนเนียนเนียนเหมือนแฮกเหมือนแฮก มาช่วยเลยวะ
นี่
เหี้ยกูแดกไปวิ่งเลยโคตรโคตรเหมือนแฮกอะ งงงงงง ลุงไปไหน ไอ้กูตีลุงไม่โดน Come on
อู้
Come on
โอ้
ฮ่าฮ่าฮ่า
เอ้ย
กูเออชั่วร้าย
บอกน้องเลย
ร้อนน่าดู
เอ้ยไอซีแฮก
ชั่วร้ายชั่วร้าย
เอ้ยไอซีแฮกไอซีแฮก
แบน
ชั่วร้าย
แบนอาทิตย์
ชั่วร้าย ชั่วร้าย
แบนไหมพี่ป๊อปหรือว่าไม่แบน
เดี๋ยวกูจะ cooldown กัน
ก็แบนปุ๊บแล้วก็ปลด
cooldown เดี๋ยวแบบคนมันออกกัน เห็นเค้กเหมือนแฮกเลยแบบเฮ้ยยิงโดนเฉย โคตรจะ aimbot ยิงโดนชาเดม ชาเดม ยิงดิกูยิงโดนเฉย วิ่งเร็วขนาดนี้ติด speed มาก ยอม ไหนวะไอ้บอกแฮกใครบอกจะประจานกูประจานกูเหรอวีค้าง โอ้มันเร็วเกิน โอ้ no
มีการพาเธอบ้าน
อุ้ย อะ อะ อะ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
อะ
มันลงคลิปแล้วมันลงคลิป